ก็ต้องบอกอีกนั่นแหละครับว่าสโมสร ไอ บี เค ลีกเกาหลีใต้นะครับ เป็นสโมสรที่มาแรงเป็นอย่างมาก ณ ตอนนี้ทีมไหนที่เจอกับ ไอ บี เค ต้องคิดหนักนะครับ พรพรรณ เกิดปราชญ์ก็เล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมมากยิ่งขึ้น โอ้โห เซตหลอกบล็อกได้แบบบัลหึ่มเลยนะครับผม โดยในแมตช์ล่าสุดนะครับที่พรพรรณ เกิดปราชญ์จะต้องเจอเจอกับทีม Pepper Silver Bank ทีมที่มีปาร์คจองอาตัวตีหัวเสามือหนึ่งของเกาหลีใต้ร่วมทีมอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าสโมสร ไอ บี เค ก็ยังตึงเป๊ะนะครับ โอ้โห พรพรรณเซตบอลแบบปั้นตัวบอลสั้นยิ่งกว่า พาทีม ไอ บี เค ชนะ Pepper Silver Bank ไป สามต่อศูนย์ เซต ชนะคาบ้านเลยแหละนะครับผม โดยสไตล์การเล่นของพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ นำมาซึ่งกูรูชาวเกาหลีใต้ ได้คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์การเล่นของพรพรรณ โดยเขาได้บอกว่าตัวเซตของชาวเกาหลีใต้เนี่ยตัวเซตเขาจะวิ่งเข้าหาบอลและแบบพยายามเร่งจังหวะบอลแบบอื้อหือนะ ในขณะที่พรพรรณ เกิดปราชญ์ไม่ว่าบอลแรกจะห่างหรืออะไรยังไง เจ้าตัวจะวิ่งเข้าไปแล้วใช้ปลายนิ้วสะกิดบอลแบบชิวๆนะครับ แล้วก็เข้าจุดด้วยเปอร์เซ็นต์ก็พอสมควรเลยแหละ โดยเขาบอกว่า skill นิ้วมือของพรพรรณคือเป๊ะเวอร์มากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอลแรกอะไรยังไงท่ายากในการเซตก็มาครบเลยครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเซตจริงๆสมกับเป็นมือเซตมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม อันนี้ชาวเกาหลีใต้เขาพูดมานะ แอดมินก็อาจจะเสริมนิดหน่อยนะครับผม <laughs> ก็นำมาเล่านำมาฝากกัน ขอแสดงความยินดีกับพรพรรณ เกิดปราชญ์ด้วย แล้วก็สโมสร ไอ บี เค ด้วย ขึ้นมาเป็นลำดับที่สี่แล้วนะครับ โดยพรพรรณได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะเข้า โดยพรพรรณได้ตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยติด top three ของรายการ เอ๊ะ แอดมินคิดว่ามีลุ้นนะครับ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ต้องติดตามกันครับ